สวัสดีครับร้านรุ่งเจริญ 888 ครับผม
ขับรถทุกวันเหยียบ
โรงงานผลิตพรมรถยนต์จังหวัดนนทบุรีครับ
พื้นรถและเธอ
วันนี้มาติดตั้งงานพรมสวยๆนะครับผมให้ตัว Ora goodcat ครับ
จะทำความสะอาดก่อนเหนื่อยก่อนล้าก็ต้อง
ลูกค้าสั่งงานพรมกับทางร้านเป็นชุดพรีเมียมครับผม 7D VIP ครับผม
ที่ให้รถคุณดู
หนังสีฟ้าพาสเทลนะครับผมแล้วก็ใยดักฝุ่นสีครีมครับ สวยมากๆเลยครับคันนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ
พรมปูพื้น
กันน้ำกันฝุ่นกันโคลนทำความสะอาดได้ง่ายครับผม
คุณภาพดีทนทานจริงจังไร้กลิ่นรบกวน
สวยเนี้ยบเลยครับผมให้ภาพบรรยายความเนี้ยบความเรียบร้อยของงานได้เลยนะครับ
ถูกใจคนรักรถตัวจริงถ้ามองหา
จะเป็นรถใหม่รถเก่ารถคลาสสิกนะครับผมรถมีการดัดแปลงภายใน
รุ่งจะเลือง
มาที่นี่ได้เลยครับผมร้านรุ่งเจริญ 888 ครับผม
รวย เขารู้
ด้านหน้าฝั่งคนนั่งติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ ขึ้นขอบกันน้ำให้เรียบร้อย วางทับด้วยใยดักฝุ่นสีครีม VIP ครับผมหรือว่าใยกูชชี่ครีมครับผม
จะน้ำหกจะทรายและจะฝุ่นคลุ้งไม่ต้องกังวล
ติดตั้งไม่ยากนะครับผมลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถซื้อไปติดตั้งเองได้ครับ
กันลื่นปลอดภัยขับขี่มั่นใจ
ลูกค้าท่านใดครับผมสนใจ Walk in เข้ามาเลือกสีเลือกลายที่หน้าร้านนะครับยินดีต้อนรับ
สีใดเรามีให้คุณได้เลือกจน
งานแถว2ครับผมหนังตัดเย็บขึ้นรูปเป็นชิ้นเดียวแบบนี้เลย
เรามีคำตอบ
ด้านหลังมีแปะหลังเบาะ2ชิ้นพร้อมถาดท้ายให้เรียบร้อย
ไม่ต้องรอ คุณภาพดีทนทาน
ด้านข้างครับผมขึ้นแบบนี้ให้เรียบร้อยนะครับ งานของทางร้านนะครับผมเราไม่ติดกาวนะครับผมด้านข้างตรงกาบพลาสติกนี่เราไม่ขึ้น ถ้าขึ้นต้องติดกาวนะครับผมทางร้านไม่ขึ้นให้นะครับ แบบนี้ก็ ทำความสะอาดง่ายแล้วก็ดูแลง่ายแล้วครับผม ใยดักฝุ่นวางทับบนหนังลงไปเลย เหยียบน้ำเหยียบโคลนเหยียบทรายเหยียบสิ่งสกปรกถอดซักล้างได้ง่าย
ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ปกป้องครบทุกตารางนิ้วรุ่งจะเลือน
สนใจพรมรถยนต์ที่สวยแบบนี้นะครับอย่าลืมครับ 0859075533 ครับ
ไม่คู่ควรเปลี่ยนเลย
ขอบพระคุณนะครับผมลูกค้า Ora goodcat คันนี้ครับผมขอบพระคุณมากๆที่ไว้วางใจครับผม อยากได้งานสวยๆแบบนี้ครับผมมาที่นี่เลยรุ่งเจริญ 888 ครับ
สั่งออนไลน์ก็จัดให้ รุ่งเจริญ